สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาดูบ้านอีกแล้วนะคะ ซึ่ง บ้านสองหลังเนี่ยก็ เป็นบ้านที่ราคาพิเศษนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูค่ะ ซึ่งสองหลังเนี่ยก็ทั้งแบบ เปิดให้ชมบ่อยๆนะคะ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนที่ยังไม่เคยชมอะค่ะ ได้มาชมไปด้วยกัน เพราะว่าหลังนี้ค่ะ ถือว่าเป็นบ้านที่ราคาดีมาก และยิ่งแบบใกล้ปีใหม่แล้ว เราก็ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยื่นกู้ให้ฟรีด้วยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันนะคะ ว่าบ้านหลังนี้สวยแค่ไหนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ หกสิบ ตารางวานะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ เนี่ยค่ะ เราอยากให้ทุกคนได้เห็นตั้งแต่หน้าหน้าบ้านเลย อันนี้คือบ้านเลขที่นะคะ สี่สิบแปดทับหนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ แล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนหน้าบ้าน ส่วนนี้ก็ถนนหน้าบ้านค่ะ จะสังเกตว่าเราจอดหน้าบ้านได้สบายๆเลยนะคะ แล้วก็ระดับระดับของพื้นดินของบ้านหลังนี้ก็ระดับพื้นของบ้านนะคะ ก็สูงกว่าถนนค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำภายในน้ำขังน้ำท่วมแบบนี้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะอยู่ด้านหน้าบ้านนะคะ นี่เลยค่ะ นี่คือส่วนหน้าบ้านที่เป็นที่จอดรถนะคะ แล้วก็มีที่ว่างตรงนี้ไว้สำหรับ ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านข้างเดี๋ยวเราจะพาดูด้านในนะคะ จริงๆบ้านหลังนี้ก็เราปรับราคาพิเศษลงมานะคะ จากเดิมเนี่ยที่เราตั้งไว้ที่สองล้านสี่แสนบาทนะคะ ตอนนี้ก็ราคาพิเศษมากๆเลยค่ะ แค่สองล้านสองแสนนะคะ แล้วยิ่งใกล้ปีใหม่ค่ะ ท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านเป็นของขวัญหรือว่ามองบ้านสำหรับที่อยู่อาศัยนะคะ ปีนี้เราฟรีค่าโอนให้อยู่นะคะ ไม่มีค่าโอนใดๆทั้งสิ้นค่ะสองล้านสองแสนบาทเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เลยนะคะ นี่คือภายในค่ะ เป็นส่วนที่เป็นห้องโถงนะคะ หลังนี้เราจะมีแถมแอร์ให้ มี ปั้มน้ำแทงน้ำให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีกล้องวงจรปิดค่ะ และเนี่ยค่ะเป็นภายในห้อง ห้องนอนห้องแรกนะคะ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราให้ดูตั้งแต่ต้นต้นทางเลยนะคะ เข้าไปด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีเป็นหน้าต่างสองฝั่ง ฝั่งฝั่งด้านที่จะมองเพื่อนบ้าน ด้านข้างนะคะ แล้วก็มองไปที่หน้าบ้านแบบนี้เลยค่ะ กว้างๆแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ นี่เลยพอจากห้องแรกมานะคะ ก็จะเป็นห้องส่วนที่สอง นะคะ จะเป็นห้องนี้ ซึ่งเป็นห้องนอนหลักนะคะ ห้องนอนหลักก็จะแบบนี้เลยค่ะ จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่เลยค่ะอันนี้ก็จะมีหน้าต่างอยู่ฝั่งเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำพาดูรอบๆค่ะเป็นอันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ข้างในอ่ะเดี๋ยวเราจะมีติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะสำหรับห้องน้ำค่ะห้องน้ำมีสองห้องก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นทั้งสองห้องเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยข้างหลังก็จะเป็นส่วนที่เป็นห้องครัวค่ะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำที่เปิดออกที่เป็นห้องน้ำที่เป็นแบบว่าเป็นห้องน้ำรวม สามารถใช้ร่วมกันได้แบบนี้ค่ะห้องน้ำก็จะดีไซน์แบบเดียวกันนะคะข้างในเราก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนห้องห้องอาหารหรือส่วนที่เป็นทำอาหารมีซิงค์ให้แบบนี้ แล้วก็เป็นที่เปิดออกไปด้านข้างบ้านแบบนี้เลยค่ะ นะคะ โอเคนี่แหละค่ะเป็นส่วนข้างบ้านนะคะ นี่ แล้วก็ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้จริงๆหลังนี้เรามีแถมที่เป็นเครื่องอขอโทษทีค่ะเป็นกล้องวงจรปิดให้ด้วยนะคะ จริงๆตรงนี้ส่วนด้านหลังอะค่ะด้วยความที่เขาเป็นสวน สวน มันสำปะหลังใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนหลังเนี่ยยังไม่มีที่พักอาศัยแต่ว่าถัดจากอีกแปลงหนึ่งก็จะมีบ้านพักอาศัยแล้วนะคะแล้วก็จะมีถนนที่สามารถเชื่อมไปที่ซอยโรตารี่บ้านฉางได้เลยค่ะเรียกได้ว่าทางเข้าหมู่บ้านนะคะก็จะมีทางเข้าออกสองฝั่งนะคะมาจากทางถนนหน้าเทศบาลตำบลสำนักท้อนแล้วก็มาจากถนนซอยโรตารี่ก็สามารถเข้าที่หมู่บ้านได้ด้วยค่ะเรียกสะดวกมากๆค่ะเข้าออกได้สองเส้นทาง ไม่ต้องไปยูเทิร์นก็ได้นะคะและนี่เป็นส่วนด้านข้าง แล้วก็เราจะมีปั้มน้ำแทงน้ำให้ด้วยบ้านหลังนี้ค่ะ นี่เลยสวยๆนะคะพื้นที่ด้านข้างปูหินให้แบบนี้นะคะเพราะว่าป้องกันวัชพืชเนาะไม่ให้ขึ้นมาเยอะเกินไปค่ะ นี่แหละค่ะเป็นส่วนข้างบ้าน ค่ะรอบๆบ้านก็จะเป็นแบบนี้ นี่เลยค่ะ เป็นขนาดกำลังดีนะคะหกสิบตารางวา สองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะบ้านหลังนี้ ค่ะ ให้ดูรอบๆนะคะท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านนะคะดูบ้านหลังนี้ไปด้วยเปรียบเทียบกันไปด้วยนะคะแต่ว่าเราเชื่อว่าราคาของบ้านหลังนี้ค่ะดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าเท่าที่เรา ลงโพสต์หรือว่าเราดูตามกลุ่ม Facebook ต่างๆอะค่ะด้วยราคาประมาณสองล้านต้นๆนะคะเหมือนบ้านหลังนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ เนื้อที่ขนาดนี้นะคะหรืออาจจะเป็นบ้านมือสองแต่ว่าหลังนี้เป็นบ้านมือหนึ่งนะคะเป็นบ้านมือหนึ่งหกสิบตารางวาสองห้องนอนสองห้องน้ำเป็นแบบนี้เลยบรรยากาศเงียบสงบค่ะแล้วก็ที่สำคัญหมู่บ้านนี้ ไม่มีไม่ต้องจ่ายค่าส่วนกลางนะคะค่าใช้จ่ายในการเก็บขยะในการดูแลไฟดูแลอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเทศบาลมาเก็บขยะให้ไฟฟ้าประปาแบบนี้ค่ะเราก็สามารถต่อสายตรงไปที่การไฟฟ้าการประปาได้เลยเพื่อจะมาดูแลกรณีที่มันเสียหายนะคะ เนี่ยค่ะบ้านหกสิบตารางวา สองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะหลังนี้ ตอนนี้เป็นฟรีค่าโอนจ่ายสองล้านสองเข้าอยู่ได้ทันทีนะคะหรือลูกค้าพร้อมจะจ่ายเงินสดก็มาต่อรองกันได้นะคะถ้าลูกค้าพร้อมโอนเลยค่ะยินดีมากๆเลยนะคะ นี่ ดูภายในอีกทีนึงนะคะเป็นแบบนี้สวยงามมากค่ะบ้านหลังนี้ ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่มีเงินเดือนประมาณ สองหมื่น ประมาณนี้ค่ะจะกู้สบายๆเลยนะคะ นี่ให้ดูอีกทีหนึ่ง มาดูมุมบ้านอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นห้องน้ำเนาะ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งให้นะคะ เราก็จะมีส่วนอาบน้ำมีส่วนสุขาแยกกันประมาณนี้ค่ะ ก็เนี่ย ส่วนที่เป็นห้องครัว สวยๆเลยค่ะเหมาะสำหรับคนทำกับข้าว เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำกับข้าวอยู่ที่บ้านนะคะ มีพื้นที่เหลือเยอะแยะเลยค่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะตรงห้องโถงยังสามารถกั้นห้องเพิ่มได้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่แบบอาจจะอยากได้เป็นสามห้องนอนนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะตรงนี้หกสิบตารางวาสองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะราคาอยู่ที่สองล้านสองแสนบาทค่ะ แล้วก็ตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะมีมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยแล้วนะคะเนี่ยค่ะซอยของเราอยู่ซอยสี่นะคะถ้าเกิดท่านไหนเข้ามาที่หมู่บ้านชื่นสุขที่อยู่ตรงข้ามสำนักงานเทศบาลสำนักท้อนนะคะเข้ามาในหมู่บ้านนะคะนับซอยทางขวามือค่ะ ของเราจะอยู่ซอยที่สี่สุดซอยเลยค่ะก็จะเจอบ้านหลังหลังนี้สี่สิบแปดทับหนึ่งหนึ่งเก้านะคะหกสิบตารางวา สามห้องนอนเออสองห้องนอนสองห้องน้ำค่ะ นี่คือภายในตัวบ้านจะเป็นแบบนี้ค่ะ หลังนี้เรามีแถมฟรีนะคะแอร์ แอร์หนึ่งตัวปั๊มน้ำแทงน้ำกล้องวงจรปิดไฟโซลาร์เซลล์สามารถเลือกจุดที่จะติดตั้งได้นะคะสำหรับหลังนี้ที่สำคัญเราฟรีค่าโอนฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่เกิดที่สำนักงานที่ดินนะคะ เรา clearing ให้เราเคลียร์ทุกอย่างให้แล้วก็ยื่นกู้ให้ฟรีด้วยค่ะลูกค้ามีหน้าที่เตรียมเอกสารให้เรานะคะการดำเนินการกับธนาคารต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดต่อให้นะคะ หลังนี้คุ้มมากๆค่ะ สองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะหกสิบตารางวา ราคาอยู่ที่สองล้านสองแสนบาทค่ะ บ้านหลังนี้นะคะถ้าถ้าเทียบแล้วก็เหมาะสำหรับบ้านที่เป็นครอบครัวใหม่นะคะ มีครอบครัวพ่อแม่ลูกแบบนี้ค่ะก็จะแบ่งสรรแบ่งเป็นห้องนอนพ่อกับแม่แบ่งเป็นห้องนอนลูกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนนี้ในกรณีที่มีญาติพี่น้องมาก็สามารถจัดสรรส่วนที่เป็นโซนนี้ค่ะไว้สำหรับต้อนรับแขกได้นะคะ สวยงามมากๆหลังนี้ราคาสุทธิอยู่ที่สองล้านสองแสนบาทนะคะเราปรับราคาลงมาจากเดิมเนี่ยสองล้านสี่แสนลดให้พิเศษเลยค่ะอีกสองแสนนะคะ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านนะคะฝากบ้านหลังนี้ไว้เป็นเอ่อเป็นเป็นตัวเลือกอีกหลังหนึ่งนะคะ หกสิบตารางวาสองห้องนอนสองห้องน้ำ ค่ะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหลังหนึ่งนะคะซึ่งอยู่เป็นรั้วเดียวกันค่ะเดี๋ยวเราพาไปดู รั้วเดียวกัน เป็นเนื้อที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดตารางวาเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปดูกัน โอเค บ้านหลังนี้สงบมากนะคะ เห็นไหมคะมาเรามาในช่วงวันเสาร์ก็จะมีความเป็นส่วนตัว มีบรรยากาศที่ดีมาก ไม่ค่อยมีเสียงรบกวนนะคะ <laughs> แบบนี้นะคะ นะคะ นี่ก็อยู่ในส่วนหน้าบ้านนะคะ อยู่หน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้ ให้ดูพื้นที่ด้านข้างอีกทีหนึ่งนะคะ จะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะค่ะ ด้านข้างตรงนี้แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่สามารถที่จะจัดสรรเพิ่มเติมได้อีกนะคะ นะคะหกสิบตารางวา สองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ ราคา สองล้านสองแสนบาทค่ะ โอเค ไป อันนี้นะคะ ให้ดูอีกที <laughs> เผื่อท่านไหนที่มาทีหลังนะคะ จะได้เห็นภาพไปด้วยกันค่ะ นะคะ โดยรอบจะเป็นแบบนี้ นะคะ โอเค หกสิบตารางวาค่ะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ สองล้านสองแสนบาทนะคะ ราคาพร้อมโอนเลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ แต่ก็อันนี้เป็นด้านข้าง เดี๋ยวเราพาไปดู เป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ นี่คือด้านข้างนะคะ แล้วก็เนี่ยหลังจากที่จอดรถก็จะเข้าไปในหมู่บ้านแบบนี้ อ่า เข้าไปในภายในตัวบ้านก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสวนหน้าบ้านนะคะ สวนหน้าบ้านก็จะเป็นตรงนี้ ค่ะ หกสิบตารางวา สองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าดูจากหน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอเค บ้านเลขที่ สี่สิบแปดทับหนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ หลังนี้สามารถเข้ามาดูบ้านได้ค่ะ อยู่ซอยสี่นะคะ เข้ามาในหมู่บ้านก็นับเป็นซอยสี่ขวามือนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหลังนะคะ อีกหลังหนึ่งแป๊บนึงนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหลังนึงนะคะ หลังนี้ เนี่ยค่ะ ที่เป็นประตูอยู่ ตรงนี้นะคะ หลังนี้จะเป็นร้อยสิบเอ็ดตารางวา เดี๋ยวเราเปิดประตูให้นะคะ หลังนี้ค่ะ พาไปดู นี่ โอเค นี่เป็นอีกหลังนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกหลังที่เราพามาดู ซึ่งหลังนี้ก็จะมีเนื้อที่อยู่ร้อยสิบเอ็ดตารางวา นะคะ ภายในหลังนี้นะคะ ร้อยสิบเอ็ดตารางวาเดี๋ยวเราจะพาดูโดยรอบก่อนเนาะอันนี้ก็คือเป็นพื้นที่จอดรถจะกว้างมากค่ะด้วยความที่เนื้อที่เขาเยอะนะคะ ก็สามารถจอดรถได้หลายคันเลยค่ะ สี่คันห้าคันสะดวกสบายมากนะคะหลังนี้ก็จะ สามห้องนอนสามห้องน้ำนี่เราพาไปดูด้านข้างนะคะนี่ค่ะเราเสริมดินให้มาแล้วนะคะ โดยรอบแล้วจะเป็นแบบนี้ นี่เลย ค่ะตอนนี้ตรงที่มันเป็นมีที่ที่มีระดับดินที่ไม่สม่ำเสมอตอนนี้เราก็ปรับให้หมดแล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะภายในสวยงามค่ะแล้วก็กว้างค่ะด้วยเนื้อที่ของหลังนี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดตารางวานะคะ ก็จะมีเนื้อที่เหลือค่อนข้างเยอะเนี่ยค่ะ แบบนี้เลยหลังนี้เช่นเดียวกันนะคะก็จะฟรีค่าโอนเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะให้โปรโมชั่นก่อนถึงปีใหม่เลยนะคะฟรีค่าโอน ในราคา สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะหลังนี้ นี่คือพื้นที่ที่เหลือแล้วก็ถ่ายจากด้าน ด้านหลังบ้านอ่ะด้านด้านข้างบ้านแล้วกันนะคะจะเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะ พื้นที่เยอะๆเลยค่ะหลังนี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดตารางวา นี่คือพื้นที่ที่เหลืออยู่สามารถ ต่อเติมสามารถปรับปรุงเป็นสระว่ายน้ำสามารถทำพื้นที่ต่างๆได้เลยนะคะด้วยพื้นที่ที่กว้างมากหลังนี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดตารางวา นี่คือเป็นดินที่เราเอามาเสริมเพิ่มให้นะคะหลังจากที่หน้าฝนผ่านไปเนาะเราก็เห็นว่าดินมันอาจจะมี ยุบลงไปบ้างจากเดิมอะค่ะเราก็มาเสริมให้นะคะตอนนี้ก็ เสริมดินเต็มพื้นที่นะคะเป็นแบบนี้ สวยงามค่ะหลังนี้นี่ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆก่อนเนาะอันนี้คือรอบตัวบ้านจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือหลังบ้านนะคะ หลังบ้านมาแบบนี้เลย นี่อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ว่างด้านหลังนะคะ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างเช่นเดียวกัน เหมาะสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์หรือว่าปลูกต้นไม้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถปลูกได้เยอะเลยค่ะ พืชสวนครัวหรือเป็นทำเป็นสวนดอกไม้ แบบนี้นะคะ แล้วก็เดินออกมาที่หน้าบ้านจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ค่ะก็สวยงาม กว้างขวางนะคะหลังนี้ แบบนี้เลยค่ะ นี่เปิดออกไปหน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ นี่ถ้ายืนเรายืนเรายืนอยู่หน้าบ้านนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ หลังนี้จะ สี่สิบแปดทับหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะหลังนี้ เนี่ยค่ะ นี่คือเป็นหน้าบ้านนะคะเข้ามาท้ายมาซอยที่สี่เหมือนกันค่ะก็จะอยู่ติดกับรั้วบ้านที่เป็นหกสิบตารางวาเลยนะคะรั้วติดกันสามารถถ้าเกิดลูกค้านัดนะคะสามารถดูพร้อมกันได้ทั้งสองหลังสามารถเลือกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในนะคะหลังใน สามห้องนอนสามห้องน้ำค่ะหลังนี้ ด้านในก็จะกว้างขวางแบบนี้เลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่คือเข้ามาข้างข้างเอ่อเข้ามาส่วนแรกก็จะเป็นส่วนรับแขกเนาะ กว้างๆแล้วก็ ฝั่งขวามือตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัวก็มีซิงค์ให้นะคะแล้วก็มี หน้าต่างตรงนี้มองออกไปหน้าบ้านได้นะคะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นไปด้านข้างมีซิงค์นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีประตูอีกด้านหนึ่งที่จะเปิดไป สู่ด้านหลังแบบนี้นะคะทำเป็นพื้นที่ซักล้างหรือ ทำเป็นที่ทำกับข้าวนอกบ้านได้เลยนะคะ เป็นพื้นที่สวยๆเลยด้านหลังหลังกำแพงตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะคะในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดมีการเทคอนกรีตขึ้นมาค่ะ ก็จะถือว่าเราสะดวกบ้างบ้านหลังนี้ก็คือสามารถที่จะเข้าออกทางในหมู่บ้านหรือว่าเข้าออกทางถนนสาธารณะฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับหลังนี้ เนี่ยค่ะด้านหลังบ้านจะเป็นแบบนี้ นะคะ หลังนี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดตารางวานะคะสามห้องนอนสามห้องน้ำ ราคาหลังนี้อยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นห้องนอนนะคะห้องนอนก็จะมีอยู่สามห้องเนาะตรงนี้มีห้องแรกห้องนี้นะคะ แล้วก็มีห้องที่สองห้องนี้ แล้วก็มีห้องที่สามเป็นห้องนี้นะคะแล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำสามารถใช้ร่วมกัน ห้องนอนใหญ่ทั้งสองห้องห้องนี้แล้วก็ห้องนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่ภายในค่ะ ส่วนห้องนอนห้องนี้นะคะที่เป็นห้องนอนขนาดเล็ก จะไม่มีห้องน้ำอยู่ภายในนะคะ ห้องนอนห้องเล็กนี่ก็ความสูงของเพดานหลังนี้จะค่อนข้างสูงมากนะคะ เป็นแบบนี้ นี่ ก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับถ้าเกิดว่าท่านไหนจะ ทำเป็นห้องรับแขกเอ่อทำเป็นห้องต้อนรับแขกเวลามีแขกมาค้างหรือว่าทำเป็นห้องพระก็ดีเหมือนกันนะคะแล้วก็เนี่ยเป็นส่วนที่เป็นเปิดออกไปสู่หน้าบ้านจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนรองนะคะห้องนอนรองก็จะมีห้องน้ำอยู่ภายใน ก็จะเป็นห้องแบบนี้กว้างขวางเช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้เราไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์ภายในให้นะคะลูกค้าสามารถออกแบบเอง เพิ่มเติมได้เลย แต่สิ่งที่เราให้ได้ก็คือห้องห้องที่กว้างมากๆแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำอยู่ในตัวนะคะ นี่ค่ะห้องน้ำก็จะออกแบบคล้ายกันนะคะมีสีโทนเดียวกัน แบบนี้แล้วก็ห้องน้ำก็จะมีแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ทุกๆห้องเลยค่ะแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้หมดเลยนะคะ ดูความกว้างของห้องนี้นะคะกว้างมากเป็นแบบนี้เลย ส่วนห้องนอนห้องหลักห้องนอนหลักนะคะที่เป็นห้องนอนห้องใหญ่ที่สุด ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดู ห้องนอนนี้กว้างมากแล้วก็มีหน้าต่างที่ใหญ่มากสามารถดูเพื่อนบ้านได้แบบนี้นะคะ อ๋อขอโทษดีดูข้างบ้านค่ะไม่ใช่ดูเพื่อนบ้าน มองออกไปที่ข้างบ้านแล้วก็มองไปที่ด้านหน้าบ้านได้นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ห้องนอนห้องใหญ่ก็จะกว้างหน่อยก็จะมีห้องน้ำอยู่ภายในเช่นเดิมค่ะห้องน้ำก็จะมีแถมที่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้คือห้องนอนหลักนะคะห้องนอนหลัก แล้วก็ห้องนอนหลักก็จะมีห้องน้ำอยู่ภายในแบบนี้นะคะ ห้องน้ำก็จะมีความกว้างขวางเหมือนกัน นะคะแล้วก็แยกสุขาและแยกส่วนอาบน้ำ แล้วก็มีที่ล้างหน้าแบบนี้ค่ะ โอเค สวยงามนะคะหลังนี้ ด้วยความที่เป็นบ้านที่เป็นเนื้อที่เยอะนะคะห้องแต่ละห้องก็จะกว้างมากด้วยเช่นเดียวกัน เป็นแบบนี้เลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับบ้านภายในบ้านหนึ่งร้อยสิบเอ็ดตารางวา สามห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวมจะเป็นแบบนี้ห้องน้ำก็จะมีลักษณะเดียวกันค่ะก็จะออกแบบมาแบบเดียวกัน เช่นเคยค่ะห้องนี้ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ โอเค นะคะ คือเป็นพื้นที่ภายในบ้านนะคะ กว้างๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะที่แบบมีลูก สามสี่ คนแบบนี้ค่ะแล้วก็มี ย่ายายมาอยู่ด้วยนะคะก็จะมีห้องสำหรับผู้สูงอายุเพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ว่างอีกเยอะเลยสามารถปรับเป็นพื้นที่ทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวได้สบายๆเลยนะคะสำหรับหลังนี้ นี่ค่ะสำหรับท่านไหนที่แบบชอบบ้านที่มีเนื้อที่เยอะนะคะหลังนี้ก็ตอบโจทย์นะคะเนี่ย อาจจะต้องดูแลเรื่องวัชพืชต่างๆหน่อยนะคะ แบบนี้นะคะ พื้นที่เยอะเลยค่ะสำหรับหลังนี้นี่เป็นเป็นพื้นที่ว่างหลังข้างบ้านนะคะหรือในอนาคตหลังนี้นะคะก็สามารถปรับอีกอันนึงก็คือสามารถแบ่งที่ดินแปลงตรงนี้ค่ะไว้สำหรับขายหรือไว้ทำให้คนอื่นเช่าได้นะคะเพราะว่าด้านหลังแปลงอะค่ะเป็นถนนสาธารณะสามารถทำประตูอีกด้านหนึ่งเข้าได้เนาะอันนี้ก็คือเป็นข้อดีอีกอันหนึ่งของของของบ้านหลังนี้ค่ะ แม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีคนสัญจรไปมานะคะแต่ว่าตรงนี้ก็คือเป็นทางสาธารณะนะคะด้านหลังบ้านแบบนี้ เนาะ ร้อยสิบเอ็ดตารางวาค่ะหลังนี้สามห้องนอนสามห้องน้ำราคาอยู่ที่สองล้าน ห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ เป็นพื้นที่รอบๆก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หลังนี้นอกจากว่าจะมีเนื้อที่เยอะนะคะตรงพื้นที่เยอะตรงนี้ค่ะ สามารถจะเพิ่มมูลค่าอีกแบบนึงคือแบ่งแบ่งที่ดินไว้สำหรับเช่าแต่โอเคเราอาจจะต้องทำรั้วกั้นหน่อยนิดนึงเนาะถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากจะให้เช่าจริงๆก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอเค ให้ดูโดยรอบนะคะแล้วก็มีรั้วติดกันกับบ้านที่เป็นหกสิบตารางวาค่ะ ความสวยต่างกันนะคะ แล้วก็ราคาต่างกันขึ้นอยู่กับมุมมองขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ ค่ะเป็นแบบนี้สำหรับหลังนี้นะคะ หลัง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตารางวาเนี่ยค่ะ ก็จะเหลืออีกอันนึงที่เรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดให้ก็คือ เดี๋ยวมีทาสีภายนอกให้อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็มีแอร์แถมให้อีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็รั้วต่างๆเนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะ ขัดแล้วก็ทาสีใหม่ ตัวประตูด้วยเหมือนกันนะคะ ก็จะทาสีให้ใหม่ค่ะ นะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ รอบๆนะคะ ภายในบ้านก็จะเป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำเนาะ ก็จริงๆในบ้านเนี่ยเป็นบ้านพร้อมอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าในช่วงที่ลูกค้ายื่นกู้ค่ะ เราก็จะมาเก็บรายละเอียดที่เป็นปลั๊กไฟให้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะทำความสะอาดภายในให้อย่างเอี่ยมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตารางวานะคะ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ เป็นราคาพร้อมโอน ฟรีค่าโอนนะคะ ลูกค้าจ่ายเน็ตๆเลยค่ะ ไม่ต้องมีค่าอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะ เป็นแบบนี้ค่ะ ก็ลองดูนะคะ เผื่อท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านค่ะ สองหลังนี้ก็ไว้พิจารณาได้เลยนะคะ หรือสนใจหลังไหน ก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ หลังนี้เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมีเก็บรายละเอียด ลูกค้าสามารถเข้ามาได้นะคะ จะต่อรองหรือจะให้เราเพิ่มเติมอะไรให้เนี่ย ก็แจ้งมาได้ หลังนี้ หกสิบ ตารางวาค่ะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ ราคาอยู่ที่ สองล้านสองแสน บาทนะคะ ส่วนหลังนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ สามห้องนอน สามห้องน้ำ ราคาก็อยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ หลังนี้ก็จะได้เรื่องของพื้นที่ที่เยอะนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ โอเค สนใจหลังไหนก็ติดต่อเรามาได้หมดเลยค่ะ ยินดีให้ลูกค้า เข้ามาชมแล้วก็ยินดีให้ลูกค้าลองนำเสนอข้อเสนอของลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ทั้งสองหลังนะคะ เรายื่นกู้ให้ฟรีด้วยค่ะ ลูกค้าเพียงแค่ส่งเอกสารมาให้เรานะคะ แต่ว่า ธนาคารที่เราจะยื่นกู้ให้ก็จะเป็นธนาคารธอสนะคะ เพราะว่าเพราะว่าเราจะสะดวกไปที่ธอสมากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าธอส ดูเอกสารลูกค้าแล้วอาจจะมีแนวโน้มที่จะไม่ได้ เราค่อยจะไปธนาคารที่สองหรือธนาคารที่สามให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะดู ดูรายละเอียดของลูกค้าด้วยเหมือนกันว่า statement เป็นยังไงเงินเดือนเป็นยังไงค่ะ มีแนวโน้มที่จะมีโอกาสได้หรือไม่นะคะ ก็จะดูเบื้องต้นให้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะให้ธนาคารช่วยประเมินเบื้องต้นด้วยเหมือนกันว่าจะต้องเพิ่มเติมส่วนไหนบ้างที่จะทำให้ลูกค้าสามารถยื่นกู้ได้เร็ว แล้วก็ยื่นกู้ผ่านเงื่อนไขของธนาคารนะคะ ยังไงก็แล้วแต่อยากให้เข้ามาดูบ้านก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาต่อรองเรื่องราคา ค่อยมาต่อรองเรื่องของแถม ค่อยมาต่อรองเรื่องเงื่อนไขการซื้อกันอีกทีก็ได้ค่ะ ทุกๆหลังเนี่ยเราสามารถที่จะเจรจากันได้ ทุกๆหลังสามารถที่จะต่อรองในเรื่องราคากันได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่สำหรับหลัง หกสิบ ตารางวาเนี่ยก็เป็นบ้านพร้อมเลยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยทำหมดแล้ว อาจจะมีเก็บรายละเอียดนิดหน่อยที่อาจจะลูกค้าอาจจะเห็นว่าอยากจะเพิ่มตรงนั้นได้ไหม ตรงนี้ได้ไหมก็มาคุยกันได้ค่ะ หรือหลังที่เป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตารางวาหลังนี้นะคะ ที่สำคัญเราก็เหลือเก็บสีภายนอกกับทำปลั๊กไฟด้านในให้ แล้วก็ทั้งสองหลัง ฟรีค่าโอนหมดเลย ลูกค้าไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วที่สำนักงานที่ดินนะคะ เราจ่ายให้หมดเลย เราดูแลเงื่อนไขอะไรต่างๆให้หมดเลยนะคะ ลองเข้ามาดูได้ค่ะ สามารถนัดชมล่วงหน้าได้นะคะ มาครั้งเดียวได้ดูถึงสองหลังเลยนะคะสำหรับตรงนี้ แล้วก็หมู่บ้านนี้เผื่อท่านไหนที่อาจจะอยากเข้ามาดูทำเลเองค่ะสามารถเข้ามาดูได้นะคะ อยู่ตรงข้ามสำนักงานเทศบาลตำบลสำนักท้อนสำนักงานเทศบาลนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ จะมีป้ายหมู่บ้านอยู่ติดถนนหลักเลยนะคะ เข้ามาตามซอยเลยค่ะ หรือถ้าเป็นป้ายซอยก็จะเป็นซอยเทศบาล ยี่สิบห้า นะคะเลี้ยวเข้ามาขับเข้ามาในซอยค่ะ ก็จะเจอป้ายหมู่บ้านเลย อยู่แค่อยู่ติดอยู่ใกล้ถนนเพียงแค่ไม่ถึง สองร้อย เมตรนะคะ แล้วก็ขับเข้ามาในโครงการของเราเป็นซอยที่สี่ด้านขวามือนะคะ นับจากขวามือมาเป็นซอยที่สี่ ขับเลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ อยู่ท้ายซอยนะคะสำหรับสองหลังนี้ แล้วก็ชอบหลังไหนก็ติดต่อเรามาได้ แล้วก็สามารถที่จะยื่นกู้ได้เลยนะคะ ทั้งสองหลังแล้วก็ฟรีค่าโอนทั้งสองหลังเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ